สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ PS ออโต้ Car วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอนะครับ กับ Nissan Almera นะครับ ปี สิบสอง นี่ครับ สีแดงแก้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ได้ชุดแต่งรอบคันนะครับ อาร์ บี เอส นะครับ นี่ เดี๋ยวผมพาชมสีรอบๆคันก่อนนะครับ สีสันสวยงามครับ เงาวาบทั้งคันนะครับ คันนี้เป็นปี สิบสอง นะครับ ตัว อี เอส เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นี่นะครับ ได้ท่อแต่งด้วยนะครับ นี่ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับ แม็ก สิบเจ็ด นะครับ RHE นะครับ ลายสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างดีกว่าครับ ภายในคันนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้าพับข้างได้นะครับ AIRBAG นะครับ นี่ครับ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สวยๆแบบนี้ไม่มีขาดเลยนะครับ คันนี้นะครับ ไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนสี่พัน กว่ากิโลนะครับ นี่ครับ เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ เป็นแอร์ Digitron นะครับ มีเครื่องเล่น CD MP3 ยู เอส บี นะครับ ของ Pioneer เสียงเพลงเพราะครับ ครับผม เกียร์ออโต้นะครับ
รวดร้างว่าคิดทุกครา
ครับ เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างครับ
กันไกล
นี่ครับ
เธอเป็นหงส์ฉันยังไงเป็นได้แค่
สะอาดสะอ้านดีนะครับ โหรถสภาพใหม่มากครับ ผมบอกได้เลย
อย่าเลยดอกฟ้า
เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างครับ
กับฟ้า
นี่เครื่องสตาร์ทแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีไอนะครับ น้ำปกติมากครับ น้ำนิ่งๆนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องกระโปรงด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ฝาท้ายเปิดแล้วนะครับ นี่ครับ สะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับ รถไม่เคยติดแก๊สมาครับ เป็นน้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครหาอยู่คันนี้สวยมากนะครับ ผมบอกได้เลย ขอบคุณมากครับ